ฮัลโหลทุกคนสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง BearioTH Channel ครับ คลิปวิดีโอนี้นะฮะมาอยู่กันในเกม Windrider เหมือนเดิม <laughs> ยังชอบเลยชื่อเกม Windrider Origin นะฮะ สำหรับเกมนี้นะครับนะฮะ มีความสวยงามแล้วก็ความน่ารักโอ้ยขำชื่อเกม <laughs> มาคลิปวิดีโอนี้นะครับมาแนะนำอาชีพ wizard นะครับหรือ Cester นั่นเองนะฮะว่าตัวละครตัวนี้เนี่ยมีความสวยน่ารักโมเอะนะครับแล้วก็เป็นจอมเวทที่แบบ skill บึ้มบั้มอลังการขนาดไหนเดี๋ยวเอาไปดูกันนะครับเห็นชุด costume ที่ผมใส่อยู่ตอนนี้ทุกคนก็คงจะบอกว่าโอ้ว้าวพี่เติมไปเท่าไหร่บอกเลยว่าฟรีจ้ะฟรีทุกคนฟรีนะฮะแต่ว่ามันก็อยู่ที่ดวงคุณนั่นแหละ ไปไปดูกันนะฮะสำหรับอาชีพ Cester นะครับ Cester เป็นนักเวทหนึ่งเดียวในเกมดิน Windrider Origin นะครับ เจ้าอาชีพนี้เนี่ย นะฮะ มีความเก่งกาจนะครับในการโจมตี monster นะครับด้วยเวทมนต์คาถาเป็นธาตุน้ำแข็งนะฮะและก็พายุนี่คือคร่าวๆ skill ให้ดูทุกคนเห็นไหมนี่สวยงามครับและการโจมตีที่รุนแรงนะครับการโจมตีที่รุนแรงรุงรังและก็สวยงามนะฮะ นี่คือภาพ teaser skill ให้ดูให้ทุกคนได้ดูนะครับวิธีการเล่นของเกม Windrider Origin เนี่ยก็ไม่ยากครับผมเป็นเกมแนวสไตล์เก็บเวลผ่านด่านครับเก็บเวลผ่านด่านออกแนว เอ็ม เอ็ม โอ อาร์ พี จี กึ่ง auto นะฮะกึ่ง auto รูปแบบของอาชีพนะครับ Cester เนี่ย ต้องขอบอกเลยว่าน้องเขาเป็นตัวละครที่ค่อนข้างทำ damage ได้ดีในระดับหนึ่งเลยแหละ จากเท่าที่เปรียบเทียบดูนะครับเกมนี้มีพลัง ซี พี นะฮะซึ่งไม่อยากจะอวดคุณผู้ชมเลยว่าผมอะติดหนึ่งในสิบของเซิร์ฟครับผม <laughs> ติดหนึ่งในสิบของเซิร์ฟครับผมเมื่อเช้าอย่างที่ห้าอยู่เลยอะไรเนี่ยลงมาอยู่ที่แปดแล้วโอ้โห เวรกรรมจริงนะฮะ ก็สำหรับเกมนี้นะครับ Windrider นะฮะถ้าใครที่ชื่นชอบสายอาชีพ wizard นะฮะหรือว่านักเวทเนี่ย Cester ห้ามพลาดโดยทั้งมวลเลยนะครับ skill ของน้องก็ค่อนข้างอลังการงานสร้างนะครับแล้วก็โดยตัวละครเนี่ยจะเป็นตัวละครผู้หญิงครับผมไม่มีในส่วนของผู้ชายนะ ใครที่ชื่นชอบนะครับสายเวทเนี่ยคุณดูได้เลยนี่คือ costume นะครับที่ได้มาจากภายในเกมนะฮะ ส่วนของสัตว์นะครับ คู่หูเราหรือตัวเพชรของเราเนี่ย แนะนำว่าจุดเริ่มต้นเนี่ย ถ้าเกิดสมมุติใครมีทุนทรัพย์สักนิดหนึ่งสักนิดหนึ่งนะ เติมแพ็ค ศูนย์จุดเก้าเก้า ครับ เติมแพ็คจุดศูนย์จุดเก้าเก้า นะฮะ เพื่อรับนะครับตัวละครที่เป็นสัตว์เลี้ยงเพชรให้เราเนี่ย มาใช้ในการช่วยโจมตีและคาถานะครับคาถาหน้าตาเป็นยังไงเดี๋ยวผมเปิดให้ดูคาถาเนี่ยจะเป็นคาถาเริ่มต้นให้เรานะครับ เป็นคาถาสีม่วงนะฮะคาถาม่วงอยู่ไหนแล้ว เป็นคาถาม่วงครับ เติมมารู้สึกว่าคาถาม่วงผมน่าจะถืออยู่ใช้งานอยู่นะฮะ เป็นคาถาม่วงครับคาถาโจมตีนะ ซึ่งไม่รู้ไปอยู่ไหนแล้วน่าจะย่อยทิ้งไปแล้วมั้ง <laughs> เวรกรรมแล้วจะย่อยคาถาทิ้งเหรอเนี่ย โอ้โห ชีวิต <laughs> อ่ะไม่เป็นไรช่างมันนะฮะ รูปแบบนะครับของตัวเกมเนี่ยมันจะมีในส่วนของการให้สุ่มกาชาครับ สุ่มกาชา สุ่มสัตว์กาชานะฮะ ใครที่ชื่นชอบนะครับ แนวเกมสไตล์แบบนี้เนี่ยเหมือนผมมีพรรคพวกมีทั้ง T-Rex มีไทรเซราทอปแล้วก็มี โงกุลนะฮะโงกุลซุปเปอร์ไซย่าสี่โอ้โหอุ้ยคุณผู้ชมเห็นอะไรบินบินผ่านไปไหมเมื่อกี้โอ้โหนะฮะตัวนี้เลยฮะถ้าใครมีทุนทรัพย์นะฮะจัดไปกับแพ็กเกจนี่เลยครับ ผมไม่รู้จะเรียกยังไงดีอะติดลิขสิทธิ์ปะเนี่ยตัวนี้เนี่ยหน้าตามันคุ้นๆเนาะคุณผู้ชม <laughs> หน้าตามันดูคุ้นๆนะฮะตัวละครก็ค่อนข้างเก่งครับแล้วก็ทำของตาม tier ไปไล่ทำ tier ไปได้เรื่อยๆเลยเพราะว่า item ต่างๆทั้งหมดเนี่ยเราจะต้องค่อยๆไล่ทำ tier ครับเนี่ยฮะเหมือนผมณปัจจุบันตอนนี้เนี่ยจะใช้อาวุธอยู่ใน tier หกนะครับเริ่มต้นเนี่ยเราจะไล่ทำจาก tier สาม tier สี่ tier ห้า tier หกแบบนี้ไปครับผมจนสูงสุดนะฮะเออ พวกของ item พวกนี้ drop จากไหน drop จากบอสนะครับเราไปหาบอสได้ง่ายๆเลยกดที่มุมขวาบนไปบอสนะฮะแล้วก็เลือก monster boss ที่เราอยู่ในเลเวลนั้นๆนะฮะอ่าอย่างเช่นเหมือนผมนะครับสองร้อยเท่าไหร่ละตอนนี้สองร้อยจะเก้าสิบเออสองร้อยเจ็ดสิบละเราไปล่าบอสใน tier ที่สองร้อยเจ็ดสิบจนถึงสองร้อยเก้าสิบยังไหวครับทุกคนยังไหวให้เป็น monster ใน tier อย่างนี้นะนี่สมมุติเราต้องการหาของ tier ห้าก็ไปตี monster tier ห้านะครับใครหา monster tier หกอย่างเงี้ย tier หกก็ไปตี monster tier หกตามนี้นะครับมันจะตบของตาม tier ให้เรานะ อ่ะ พูดกันในส่วนของตัวละครนะครับคลาสอาชีพอาชีพ Cester ไปเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วทีนี้ทำไงให้เก่งล่ะพี่นะฮะทำไงให้เก่งล่ะพี่เออ ของต่างๆนะครับสัพเพเหระเนี่ยอย่างเช่นเพชรพวกนี้เราค่อยมาอัพไล่ไปทีหลังก็ได้ครับแต่ว่าหลักๆเราจะมีพวก เอส เอส อาร์ เนี่ยตัวละคร เอส เอส อาร์ เนี่ยตัวหนึ่งที่ผมแนะนำให้ผู้คนมีเลยนะครับและคุณควรมีนะฮะ คือการทำน้องลิงไฟนะครับหรือซูเปอร์ไซย่าสี่นั่นเองนะซูเปอร์ไซย่าสี่ผมเรียกซูเปอร์ไซย่าสี่นะมันเหมือนเหมือนมากนะฮะตัวนี้นะให้ได้ไปขั้นขั้นหนึ่งนะวิวัฒนาการจากน้องลิงนะครับมาเป็นเจ้าตัวนี้นะแล้วก็ไปทำเป็นในส่วนของไทแรนโนซอรัสเล็กแต่มันอยู่เหมือนตัวอะไรสักอย่างในดิจิมอนนะใช่ไหมอากูมอนไหมอากูมอนเปลี่ยนร่างเป็นอะไรแล้วเกมอนไหมเอออะไรประมาณนั้นนะครับ นี่ตัวตัวพวกนี้นะครับเอามาเป็นสาย พี วี อี นะครับช่วยเราได้เยอะแล้วก็มีสัตว์ พี วี พี สัตว์ พี วี พี ก็จะเป็นตัวนี้ครับนี่หมาป่าดำนะหมาป่าดำแล้วก็นกฮูกนะครับนกฮูกแมมมอสนะน้องแมมมอสตัวนี้นะ อ่ะ มีอะไรอีกนะครับสำหรับบินไดเดอร์นะฮะ สิ่งที่ทุกคนควรจะต้องทำทุกวันนะครับก็คือ quest ประจำวันนะฮะมันจะมี quest ประจำวันขึ้นให้เรานะฮะให้เราไปทำนะครับเนี่ยเราขาดเหลืออะไรเราไปทำซะนะฮะเพราะว่า quest ประจำวันเนี่ยสำคัญมากต่อการดำรงชีวิตนะครับในแต่ละรอบในแต่ละรอบเมื่อเลเวลเราถึงนะครับพลังค่าโจมตีถึงเนี่ยเราสามารถมาผ่านด่านพวกนี้ได้นะครับเพื่อรับ อี เอ็กซ์ พี สูงแบบสูงเยอะมากๆเลยคุณผู้ชมเยอะมากๆครับ อี เอ็กซ์ พี ได้เยอะมากๆฮะ นะแล้วก็ใครมีทุนทรัพย์นะครับต้องการเติมเงินนะฮะมีทุนทรัพย์เติมเงินเติมได้เลยเพราะเกมนี้มีจำกัดให้คุณเติม <laughs> เฮ้ยโอ้โหตั้งแต่ผมเปิดของมาดูนี่อื้อหือเติมกันตาทะลุเลยจริง นะโอ้โหของมันน่าสนใจแต่ตัวละครมันสวยจริงคุณผู้ชม นะผมไม่ได้พูดพูดเกินจริงเลยโดยเฉพาะไอ้เป็ดเนี่ย <laughs> ดูหน้ามันดิ <laughs> หน้าตามันน่ารักจริงนะคุณผู้ชมนะเออหน้าตามันน่ารักดีมันสัตว์แจกฟรีด้วยนะครับ อ่ะ สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับก็มาแนะนำอาชีพ Jester นะครับพอหอมปากหอมคอชไหนมาโฟกัสไอ้แพนกวินนี่วะ <laughs> น่ารักนะฮะอ่ะพอหอมปากหอมคอนะครับมาให้ดูแล้วหอมปากหอมคอเนาะเดี๋ยวผมไป test บอสให้ทุกคนดูว่าอาชีพ Jester เนี่ยมันเดือดไหมนะครับในการหวดบอสเนี่ยไปเดี๋ยวผมไปหวดให้ดูนะฮะคุณผู้ชมวิ่งไปแล้วนะ วิ่งตรงไปหาบอสเรียบร้อย เดี๋ยวคุณดูตัวผมใส่ยับบอสอืม เห็นไหม ถือว่าเป็นตัวละครหนึ่งที่ค่อนข้างตีแรงนะครับตีแรงในระดับหนึ่งเลยนะไม่ต้องห่วงเรื่อง damage คุณจะเบาเลยนะครับเขาแรงอยู่แล้วนะฮะ ในทุกครั้งที่เราฆ่าบอสเนี่ยมันจะ drop ของรางวัลมานะครับบางทีก็ drop เป็นของรางวัลเกรดสีแดงนะฮะซึ่งเอาไว้ใช้ในการเนี่ยเหมือนเราไว้ใช้อัปเกรด tier อย่างเงี้ยครับเหมือนผมต้องการใช้ tier หกนะครับมันจะเป็นวัตถุดิบสีทองแบบนี้มาให้เรามาอัปเดตครับกดที่แบตอย่างเงี้ยครับแล้วก็มีโอกาสสุ่มนะครับว่าจะติดหรือแตกนะฮะ ถ้าแตกก็จะได้เป็นสีอ่าทองนะครับ แต่ถ้าติดก็จะได้เป็นสีแดงครับขั้นสองเราก็ต้องคอยมาอัพเป็นขั้น tier สามขึ้น tier สี่อะไรอย่างเงี้ยเออขั้นสามดาวสี่ดาวครับผมเพื่อจะทำให้ตัวละครเราเก่งขึ้นเห็นไหมผมคุยแป๊บเดียวเผลอเดียวบอสจะแตกแล้วคุณผู้ชมตัวละครผมหวดจะแตกนะเออไม่ต้องห่วงเรื่อง damage ผมเอาอยู่ครับผมนี่ Kill the Boss World คุณผู้ชมฉายา Kill the Boss World เออ ครับก็ตามนี้นะฮะอาชีพของ Cester นะครับ น้องเป็น mage สาวนะครับ ตัวเดียวภายในเกมนะฮะหนึ่งเดียวเลย เดือดจัดๆนะฮะ แล้วก็พวก costume อะไรพวกนี้เนี่ยใครที่ชื่นชอบโอ้โหผมว่าเติมกันสนั่นนะบอกเลยถ้าชอบนะฮะเพราะว่า costume เขาสวยจริงๆ คุณผู้ชม costume เขาสวยจริงๆนะฮะ costume สวยมากๆอ่ะมาเท่านี้ก็เพียงพอแล้วสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับอ่าโอเค ใครที่ยังไม่โหลดมาเล่นนะฮะไปโหลดมาเล่นมาตำซะกับวินไดเดอร์นะครับสำหรับช่องวิดีโอก็ขอตัวลาไปก่อนเพียงเท่านี้ ใครที่ยังไม่กดไลค์กดแชร์กด subscribe ใครเข้ามาดูไม่กดไลค์กดแชร์กด subscribe กดซะนะครับผมไม่สาบแช่ง <laughs> ขอบพระคุณมากครับ เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าฮะ สวัสดีครับ